พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย ขึ้นกู่ฝั่งวัดใหม่อมตรสกรุเจดีย์ใหญ่ พระชุดนี้ขึ้นกุอย่างเป็นทางการเมื่อปีพ.ศ. 2500 พระสร้างในยุคปีพ.ศ. 2411 ถึงพ.ศ. 2413 ปลุกเสกโดยสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี แห่งวัดระฆัง พระ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายถือว่าเป็นพระ ยุคสุดท้ายของสมเด็จโตท่าน แต่เป็นพระยุคแรกของวัดบางขุนพรหม ที่มีการสร้างพระมาใน ยุคสมัยของสมเด็จโตท่าน เพราะฉะนั้นการศึกษาเรียนรู้ พระ ชุดนี้จะเป็นพระที่ถูกบรรจุ ไว้ในกุเจดีย์ การศึกษาเรียนรู้ให้ศึกษาที่ธรรมชาติความเก่าของพระเป็นหลักคาบกรุ ธรรมชาติแบบนี้ของปลอมไม่สามารถทำเลียนแบบได้พระ มี ราคาเล่นหากันอยู่ที่หลักแสนถึงหลักล้านต้นๆถ้าเป็นแม่พิมพ์ที่ สวยงามพิจารณาง่าย